สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะครับผมพบกันเช่นเคยนะครับผมออฟชิลาเม่นะครับวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ณวัดศรีทองนะครับผมบ้านกุดแค่นะครับผมหมู่สี่ตำบลดงชนอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผมเอาละครับบรรยากาศวันนี้ก็จะเป็นงานเตรียมการเพื่อที่ฉลองพระอุโบสถนะครับแล้วก็ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับผมณวัดศรีทองนะครับผมเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปชมภายในวัดว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมตามเลยครับ
อยากจะร่วมบุญ ก็อันนี้
ครับเป็นเจ้าภาพใบเสมาได้ร่วม
เป็นเจ้าภาพใบเจ้าภาพ
ครับ
ก็ นิมิตอยู่หน้าอุโบสถ เป็นรูป เรียกว่า มาร่วม มา สละแรงศรัทธา สละแรงกายมาร่วม สร้างห้องน้ำ ซึ่งก็ ช่วยห้องน้ำใน การเตรียมงาน เจ้าภาพกระเบื้องที่บริจาคมาก็ยัง บริจาครับบริจาคเรื่อยๆนะโยมยังไม่พอ ก็ได้เตรียม ไว้รองรับญาติโยมมาร่วมทำบุญในคราวครั้งนี้
ครับผมอ่าหลวงพ่อครับนมัสการครับอยากจะถามหลวงพ่อนะครับอ่าภายในงานจะมีอะไรกันบ้างครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้
วันที่ยี่สิบเจ็ดก็ในช่วงภาคเช้า เวลา เก้าถึง นก็จะมีพิธีปักเขตที่สงครามสีมาโดยนายอำเภอเมืองสกลนครและข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ทุกภาคส่วน
ทุกภาคส่วน
ครับ
ได้มาร่วมในช่วงเช้า
เวลาเก้านาฬิกา
เวลา เก้าจุดศูนย์ น เป็นต้นไป
เป็นต้นไปภายในวันที่ยี่สิบเจ็ด
ภายในวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ในช่วง ภาคค่ำก็จะมีพิธี
เจริญ
สวดเจริญพุทธมนต์
แล้วก็สวดพุทธ
เวลาสิบเก้านาฬิกาแล้วก็สวดพุทธาภิเษกแล้วก็มี นิมนต์พระเกจิอาจารย์ในจังหวัดนครมาร่วมนั่งอธิษฐานจิต
รวมอธิษฐาน ครับผม
อธิษฐานจิตในอุโบสถ
ครับ เป็นสิริมงคล
เพื่อเป็นสิริมงคลตลอดทั้งคืน
อ่า
จน
แล้วแล้วในวัดก็ยังมีมหรสพให้ชมด้วยใช่ไหมครับ
มรสพ ก็
เป็นวันที่หนึ่ง
วันที่ เย็นวันที่หนึ่งมกราคม
อืมครับผม
สองพันหกสิบแปด ครับ
แต่อย่าลืมอย่าพลาดนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตหนึ่งวัดมีครั้งเดียวใช่ไหมครับ
ใช่โยมใช่
ครั้งเดียวนะครับผมขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะครับมาร่วมปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดศรีทองนะครับผมตำบลดงชนอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ภิกขุสังโฆ อิมานิ เสตะสัตตัง จตุปัจจยานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะจะ ยาตกานัง ทีฆาลตัง หิตายะ สุขายะ ตุปัจจัย ดอกไม้ ศาสตร์หมอน น้ำดื่ม และขอให้เป็น บริวาร และของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งทูลประดับ ซึ่งทูลประดับ ศาสตร์หมอน ศาสตร์หมอน จตุปัจจัย จตุปัจจัย หลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ และความสุข และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา พี่ป้าน้าอา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ สามีภรรยา สามีภรรยา บุตรีบุตตา บุตรีบุตตา ญาติสนิทมิตรสหาย ญาติสนิทมิตรสหาย และสรรพสัตว์ทั้งหลาย และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
มาประเคนมาถวาย
ถวายแล้ว เอาถวายแล้วครับ เอาเสือแพร่เอาจุ้
เอาว่า
ประเด็น
ถวายแล้วถวายแล้วกัน
แล้ว
แล้ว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 
ไทยเอส ไทยเอสเอาไปช่วยนะ
สวยเหมือนกันทำเขาบอกสวยเหมือนกันทำ
ได้
วินเอาไปดู สายยุทธเดี๋ยวคนตัวไหน
อันมัดอันนั้นมันอันสายมันมันอันมัดถุงอันมัดถุง
สวยเบิร์ดเองแล้วข้าดูดาได้เป็นแม่ถวาย ต้องออกอากาศไหน
มือจะเปิดเปิดโทรทัศน์
มันจะได้เปิดโทรทัศน์
ไปหาน้ำยาเด้อ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโส ยะถา มณิโชติระโสยะถา
ปิติโยวิวาจันตุตามาโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติยกายุโกมัง วารายัญญโกทักินาทิ
นาสกามิสุปฏิทิตาติการตังหิตายาสถาสโตอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะอายัง นิทัสสิโตเปตานาอุญาจาตังอนัปปกัน สัพพมังคลังราคันตุสาพเทวตาสัพพพุทธตาสัพพธัมม นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายากุณุตาระ
เขาอัน นาลีก็มา
แปด
ค่ะทำทุกวันค่ะซุปมะเขือ ยิ้มอยู่แล้วค่ะ
ครับยิ้มนะ ยิ้มให้สวยนะครับผม
อ่ายิ้มสวยๆแกงปลาทูใส่ซุปมะเขือค่ะเออ
ได้ครับ อ๋อครับผม
อันแนะนำได้โบราณ
ครับขอบคุณมากครับ อืม
ผลไม้สวยๆคนจัดก็สวยผลไม้ก็สวยค่ะ
อ่าสวยๆ โอ้ใช่ใช่ใช่ แจ๋วเลย
ยิ้มหน่อยค่ะ ยี่สิบเจ็ดค่ะเริ่มยี่สิบเจ็ด
อ๋อได้ได้ครับ เป็นเกณฑ์เก่านะคุณเจ้านะ
เกณฑ์เก่าเขามาถวายโยมมาถวายอ่ามาถวายสองอัน
เก่าโยม
นั้นก็ขอเจริญพร อาตมาภาพพระธงชัยสุทธิจิตโต เป็นเลขานุการหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลดงชนเขตหนึ่ง ดังนั้นจึงขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมท่านทั้งหลายที่มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญทางวัดตอนนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่เพื่อจะได้จัดฉลอง อุโบสถ และก็มีการสร้างห้องน้ำสร้างปฏิสังขรณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในวัดเราตอนนี้ก็จัดเตรียมเพราะวันงานเราก็ใกล้จะถึงแล้วจะเริ่มเปิดงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมที่มีโอกาสได้ดูรายการหรือได้ชม ตรงนี้ได้ร่วมมาทำบุญทางวัดเรา เพราะตอนนี้ทางวัดกำลังจัดเตรียมสถานที่ต่างๆ ทางฝ่ายคณะกรรมการหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการทุกส่วนทุกฝ่าย ได้มีจิตมีใจมีความสามัคคีมีความพร้อมเพรียงกันที่ได้จัดเตรียม สถานที่เพื่อรอรับสาธุชนทั้งหลายที่มีโอกาสได้มาบำเพ็ญบุญในคราวครั้งนี้ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพรท่านญาติโยมที่ได้ยินข่าวและได้อนุโมทนาสาธุสาธุ
ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ใน โอกาสนี้ อาตมาภาพพระครูสุทธิธรรมธาดา เจ้าอาวาสวัดศรีทองเจ้าคณะตำบลดงชนเขตหนึ่ง ได้ กำหนดการจัดงานผูกพระสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และงานก็จะเริ่มขึ้นใน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันหกสิบเจ็ด ไปสิ้นสุดใน วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งรวมระยะเวลาในการจัดงาน เจ็ด วัน ซึ่ง ถือปีนี้เป็นปีมงคล ทางวัดจึงได้จัดงานเพื่อเปิดโอกาสให้สาธุชน ได้ร่วมทำบุญกุศล ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวัน สุดท้ายวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันตัดหวายลูกนิมิตเป็นเวลาเช้าประมาณสามโมงเช้าขอเจริญพรญาติโยมได้ ร่วมร่วมกุศล ในโอกาสนี้และขอให้เป็นมงคลแก่ชีวิตของญาติโยมที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศล ในใกล้ถึง สิ้นปีนี้และ ปีหน้าที่จะย่างเข้ามาถึงนี้ก็ขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัย คุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณครูบาอาจารย์คุณงามความดีของญาติโยมทั้งหลายที่ได้ สร้างสมอบรมมาตั้งแต่ต้นจนมาบัดนี้ จงได้อภิบาลปกปักรักษา ญาติโยมทั้งหลาย ให้มี ความสุขความเจริญ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ให้มี อายุวันนะสุขะภระปฏิภาธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นจงได้พันสำเร็จจงได้พันสำเร็จแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายด้วยการทุกโลกทุกนามเทอญ
สาธุ